เป็นกองใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นของเอซินนะ กองใหม่กองเก่า พอจะใส่ไปในตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้นะ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีโอลิงนะครับ โอลิง นี่นะครับ โอลิง ใส่เข้าไป แล้วก็ใช้น้ำมันนะ น้ำมันหรือจาระบีก็ได้ชโลมหน่อย ตัวนี้ ชโลมหน่อยจาระบีก็ได้
อันนี้เพลงอะไรที่เขามาให้
มันไม่ให้เราใช้เลยแหละ ถ้าเราใช้แต่ก็อันนี้อยู่ดีแหละ แต่เราก็ใช้ไปก่อนนี้นะไม่เป็นไรใช้ไปเลย มันก็เป็นคลิปบางคลิปที่เราไปใช้แล้วมันได้นะเขาก็จะตัดออกไปนะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนะ หมุนให้ดีนะครับ มันจะมีเกลียวของมันนะ หมุนเข้าไป นี่ครับ มันเป็นแหวนข้างเบอร์27นะ ไอ้น็อตเบอร์27หมุนเข้าไปเรื่อยๆก่อน นะครับแล้วก็ เอา ล็อกเบอร์27นะขัน ประมาณนี้นะ ไม่ต้องอัดแน่นมากครับเป็นโอลิงเสร็จแล้ว ในส่วนตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราประกอบเข้าไป เช็คนะครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าสวิตช์น้ำมันเครื่องนะครับ
มีไหมไม่มี
ทำหน้าที่นะครับบอกนะครับ
ไม่มีนะเวลาน้ำมันเครื่องขึ้นมา แล้วเรากดสวิตช์กุญแจครั้งแรกนะมันจะมีไฟกลาง
ว่าน้ำมันเครื่องนะครับขาดนะครับหรือน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับ
แล้วก็เมื่อเราสตาร์ทเครื่องติด
ถ้า ในเครื่องยนต์ของเราเนี่ยมีน้ำมันเครื่องครับน้อยนะครับไม่ถึงเกณฑ์นะครับมันจะกระพริบนะครับ
ว่า ทำ ว่าน้ำมันเครื่อง
เป็นรูปเรือนะครับเป็นสีแดงๆนะครับรูปเรือนะครับ
มี ขึ้นมาไหม ถ้ามันขึ้นมามันก็จะมามีรู
หรือถ้าน้ำมันเครื่องเราหมดเกลี้ยงนะมันจะโชว์ค้างเลย
แบบดันเข้าไปข้างในเนี่ยแล้วทำให้
นะครับ สองคือ
ตัว
ถ้าปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ
ระบบสายไฟเนี่ยเซ็นเซอร์ข้างในเนี่ยส่งไฟไปหา
ไม่มีแรงนะครับหรือปั๊มน้ำมันเครื่องเสียนะครับมันก็จะโชว์ค้างเหมือนกันนะครับเพราะว่า
หน้าปัดว่า น้ำมันเครื่องขึ้นเลยนะ
มันเป็นสวิตช์นะครับที่รอรับแรงดันจากปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อก่อนที่มันจะผ่านไปถึงข้างบนนะครับมันจะต้องผ่านในจุดกรองก่อนซึ่งในจุดกรองเนี่ยมันจะมีสวิตช์น้ำมันเครื่องติดอยู่ด้วยนะครับทีนี้พอน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับมันก็ต้องผ่านในตัวสวิตช์นี้ก่อนและสวิตช์น้ำมันเครื่องตัวนี้มันจะรับแรงดันจากตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ
มันก็จะดับ ก็ใส่เข้าไป
ทีนี้พอมันรับแรงดันปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี contact นะครับอยู่ที่ตัวสวิตช์และตัว contact เนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่หน้าปัดนะครับ ทำให้ไฟรูปกาน้ำมันเครื่องโชว์นะครับค้างที่ตัวหน้าปัดนะครับผมตัวนี้สำคัญนะครับถ้ามันเสียมันก็โชว์นะครับถ้าน้ำมันเครื่องขาดมันก็โชว์
ได้แล้วนะครับ
น้ำมันเครื่องไม่มีมันก็โชว์นะครับสำคัญนะครับถ้ามันเกิดขึ้นนะครับเวลาเราขับแล้วมันโชว์ค้างเนี่ยผมแนะนะครับรีบเช็คก่อนนะครับผม
เดี๋ยวเราประกอบ
ครับในส่วนของออยล์น้ำมันเครื่องก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม